เธอแพ้ไม่ใช่หรอ
แพ้ได้ไงพี่ยังไม่เคยกินเลยเกิดมาไม่รู้ถึงว่าแพ้ น้องยังก็
น้องกิ่งแก้ว
กิ่งแก้วน้องเป็นสาวไทยแดงเนาะ สดเลย Family ตะลุยลาว Xin chào Xin chào ด้วยกัน
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี
มาถึงนะครับพี่น้อง EP นี้เรามาถึงซำเหนือ โอ้โหไกลมากแขวงหัวพันนะครับ ที่ซำเหนือนี่ก็ไกลพอสมควรนี่รถเราพี่น้องดูสภาพรถใช้ดีใช้ลุย คือซำเหนือเนี่ยออกจากเชียงขวางมาเนี่ยขึ้นเขาลงดอยลงห้วยขึ้นเขาถนน ก็ดีๆถนนดีอยู่
ถนนดีมาก
แต่ว่าแคบๆหน่อยแต่ว่า
มันเป็น
วิวสวยที่สุดโค้งเยอะแล้ววิวเยอะสุดๆวันนี้เรามาถึงที่แรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้วว่าจะกินข้าวกันเพราะว่าเหนื่อยกันมาก แต่ว่าร้านนี้
ลุงเด่นบอกว่าร้านนี้ไม่ถ่ายให้ FC เห็นว่าได้ว่าสั้น
นั่นอาจารย์เซ็ต
พูดนะ
น้องเขาเป็นสาว
สาว
ไทยแดง
ไทยแดง
ไทยแดง เมื่อกี้ถ่ายคลิปของน้องไปแล้วไปดูในเพจลุงเด่น มาดูนี่ที่นี่ทามาที่นี่นะเธอ
โอ้ยนี่เป็นตะข่ายดีท่านี่แห้งว่ะ
อันนี้หมดแล้ว อันนี้เป็นสูตร
สูตรอย่างนี้
คนเวียดที่นี่คือติดชายแดนของเวียดนามนะ
อัน
เดี๋ยวสบายดีน้องอูน้องอูร้องซานนะจ๊ะ
สวัสดี
สบายดีน้องเตยเยยนะสบายดีเตยเยย เราได้โต๊ะแล้วนะเราก็สั่งเมนูมาละแต่ว่าให้มาดูของเด็ดที่นี่ก่อน
อันนี้ปลาลาดเหรอ
นี่
โอ้
แน่นมันกับแก้ ตัวแลน สูตรของคนเวียดนามน้ำเหลืองๆเลยพี่น้องนี่เหลืองๆเลย อันนี้เป็นร้านอาหารสั่งได้นะครับเดี๋ยวเราสั่งมาเดี๋ยวเราจะให้ดู นี่มีตัวนี้ อันนี้มีตัว
อันนี้โสมใหญ่
โสมขายดีเหมือนกัน อันนี้เป็น พืชบางอย่างเขาบอกว่าอยู่ในป่านะน้องเขาบอก
เป็นเลือดป่ะ
แล้วนี้พี่น้องดู งูเห่า
แล้วก็หัวออกเลย
โอ้แบบเข้าหัวออกจะไม่ได้ขายหรอ
ตัว
หลายตัวเนี่ยตัวเนาะหลายตัวเนาะ
ตัวเดียวว่าสองตัว
สองตัวละ น้ำผึ้ง
อันนี้
แสงน้อยมาก อันนี้น้องเขาบอกไม่รู้แต่อาจจะเป็นสมุนไพรของคนเวียดนามทำไมแสงเธอไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นรากชูจริงๆเหรอ
รากชูโสม
รากโสมแล้วก็ใส่อะไรนะเกากี้ เกากี้ไป
อันนี้เด็ดขนาด
อันนี้เราสั่งไปแล้วเมื่อกี้นี้ นี่คือ ดอกฝิ่น
เอาเจ้าสิบซอกสบอง
นะ
เธอแพ้ไม่ใช่หรอ
แพ้ได้ไงพี่ยังไม่เคยกินเลยเกิดมาไม่รู้ถึงว่าแพ้แต่เพิ่งกิน
อันนี้อะไรนี่
แล้วนี่เป็นโสมเหมือนกัน เป็นโสมนะ
เป็นเหมือน
ร้านเหลา เป็นร้านเหลาที่จะติดกับคน
แต่ว่าไอเนี่ย
ขายดี
ขายดีเนาะกับตัวแรกเนาะ
นี่
นี่อะไรครับ อ๋อ
อะไรเนาะ นะมาแล้วมานั่งกัน
ค่ะ
เป็นอันนี้เราสั่งนี่มาเมื่อกี้เดี๋ยวจะพาไปชิมดู
อ่ะ FC มักอันไหนเรียกเอาเลยเด้ออย่าสิฮอไปฝาก
แก้วไม่แพงแก้วนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อย แก้วนี้
100 กว่าบาท
เอ๊ะฮะ
เอา60,000บ่แม่นหรอ
15,000หรอแม่นบอก
เอาแม่นหรอเอา
แก้วนี้30 บาทเออหรือว่าผมสั่งผิดหรือผมสั่งไปแล้วนะเดี๋ยวถามน้องกัน
เราจะถามน้องเขา
สาวไทยแดงเขา
ฟังเมื่อกี้60บ่แม่นหรอหรือ15วะ
เท่าไหร่วะสั่งไปแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เราสั่งมาแล้วนะเดี๋ยวไปดู
อันน้องแก้วหนึ่งนี่จักพัน
ไม่อยากจับ
อันนี้นี่นี่
นี่
15,000
อ๋อ
15,000 กีบน้องยังก็
กิ่งแก้ว
น้องกิ่งแก้ว
กิ่งแก้วน้องเป็นสาวไทยแดงเนาะ
นี่แหละ
สาวไทยแดงชื่อเหมือนคนไทยว่าเรากิ่งแก้วน่ะ ชื่อเหมือนบ้านเหมือนลูกเหมือนญาติเหมือนลูกหลานเลยเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวบ้านน้องเขาครับ
อูห้องลองเก๋นี่บ่บ่อู
ที่นี่นอกจากจะมีไทยดำแล้วก็มีไทยแดงผมเพิ่งรู้ว่ามีไทยแดงด้วย
อันนี้คือแห้งดีแท้ แต่ขายดีไหม เขาลองเขียนนี่เบิ่งบ่ส่วนอูเขียนนี่เบิ่งบ่
นะ มันเป็นยานะเอาไหม
เออ
มาเรามาดูเมนูเราที่นี่ที่นี่ติดกับเวียดนามพี่น้องเมนูอาหารก็จะเป็น
ฮะ
ภาษาเวียดนาม
สร้างอย่างก่อน
แล้วก็มาดูเมนูเรา นี่
นี่ยังกว่าซียังบ่ทันมา
กวดซีมาทาง
นี่เป็น อันนี้เป็นผักเป็นเครื่องเคียงของคนที่นี่พี่น้องเราไม่ได้สั่งเมนูนี้มาเพราะว่า เราเห็นข้างๆเขาสั่ง
หลอกเลียนแบบ
เขาข้างๆเขาสั่งมาแล้วน่ากินมากแต่ว่าอันนี้คือผักที่เราอาจจะกินเป็น
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงนะแล้วก็มี อันนี้ที่โรงเรียนสั่งมาเมื่อกี้
อันนี้อะไรนะ
ตัวย่อย เป็นสมุนไพร
อ๋ออันนั้นสมุนไพร
สมุนไพร
อาหารของคนเวียดนาม
ไม่รู้เขาตักยังไงนะพี่น้องเพราะว่าผมก็ไม่มีอุปกรณ์ในการตักครับ วันนี้มาถึง ซำเหนือครั้งแรกในชีวิตแล้วก็น้องอูกับตัวย่อยนะเป็น
ครั้งที่ห้าแล้วว่าอูนี่
คนนำทางให้เรามาเที่ยวที่นี่
ขอบคุณมาก
ดี มาที่นี่อากาศเย็นสบายที่พักไม่แพงด้วย
ๆอากาศหนาวมากเลยอ่ะไม่ได้ว่าเย็นสบายเลย
ตอนนี้ประมาณ21 องศา
ตอนนี้21องศา ลองสังเกตดูว่าน้องอูน้องซานกับน้องฝ้ายเนี่ย
ใส่เสื้อแขนยาว
โอ้21องศาตอนเวลาประมาณทุ่มกว่าเนาะ2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่า
แต่ว่าประมาณตอนดึกๆมันจะลดอุณหภูมิมาประมาณ18
โอ้โห
คืนนี้จะมี18ด้วยเหรอ
แม่นตอนกลางคืน
แล้วที่นี่ที่พักไม่แพงนะถือว่าใช้ได้เลยที่พักที่นี่ประมาณ
แสนกับ200เห็นปะ
100,000ประมาณ200 บาท
แสนกับ200
ประมาณ
ห้องพัดลมที่100,000ห้อง
ห้องแอร์
ห้องแอร์150,000
150,000เราขอบคุณตัวโยยด้วยแหละพามาเที่ยวนะตัวโยย ไหนแล้วเมื่อกี้
นี่
ซีเบิงดูเกิดมาครั้งแรกในชีวิตกันเนี่ย
ตักให้ตัวแม่แต่ว่า
เดี๋ยวใจเย็นก่อนก็ได้ กินยากเลยดิ
แก้วที่สองมาไหวบ่ตัว
กินยากกินยาก
แก้วที่สองมาไหวบ่ แสงอาจจะน้อยๆจังหน่อยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะให้แสงแบบสวยๆไหมเอาอย่างนี้ไหมถ้าอย่างนี้สวยจริงนะ นี่
งั้นเปิดแฟลชไม่ได้เหรอของฉัน
เราทำงั้นก่อนนะอย่างเงี้ยแสงดีเลยนะ สีอัมพันธ์เลยครับพี่น้อง
เหลืองอุ้ยหุยเนาะ
มาที่นี่ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าๆตัวบอกว่าเขาเปิดตลาดประมาณ ตี 5ตี 3อ่ะตี 5 6ตี 3เนาะ
มันไป6 โมง 6 โมงครึ่งนี่วายเนาะอูเนาะ
แม่น
ตอนเช้า
วาย
แสดงว่าคนที่นี่อันซอบซอบแล้วก็กลับบ้านเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าเขาต้องไปให้ไปนา
อืม
ก็ยังหมอนคาบแท้
เป็นรสชาติ
หอม ละมุนมากบอกไม่ถูกอะ
อะไร ละมุน
มันหอมลึกๆเวลาดื่มไปแล้วมันจะหอมแบบเนี่ยอันติดเพดานปากเนี่ย
มาแล้วมาแล้
นวล
วมาแล้ว
เดี๋ยวจะซื้อไปให้พญายหมอน
โอ้
คั่วอย่างเกาะเมนูนี่
คั่วซี้น
คั่วสิ้นงัวโอ้ คั่วสิ้นงัวพี่น้อง
ยอด
เอา
ผัดเนื้อวัวแล้วกินกับผักเนี่ยที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยอย่างเงี้ยเลย
วางไว้นี่แล้วอันนั้นวางไว้ให้
บ่เคยกินแต่เครือเอาไหม
ฮะ
บ่เคยกินแต่เครือ
ผมก็กินคือกัน
หลายอยู่ดิ
แต่ว่าชอบกินหัวปลีเนี่ยผมชอบ
เห็นก็จะกินเลยกินน้ำมัน
แล้วก็มีตะเกียบจากสายการบินแอร์เอเชีย เห็นบ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ว่าไปเรื่อย
สีแดงๆเผื่อมีสปอนเซอร์เข้า ช่องเธอบ้างสิไม่มีทำมาหลายปีไม่มีสปอนเซอร์สัก อู้แต่ตะเกียบนี่ดีมากเลยอะใหญ่แล้วก็เนียนดี เบ้าห่อตะเกียบเนาะ สีเบิงเลยเด้อ
เอามีเข้าด้วยว่ะ
เอาเข่าด้วยว่ะ ไม่ได้เอาดิ
เข้าเบาได้บ่
บ่ได้
เอาได้
อ๋อเบาเบาเข้า
กินแก้ม
กินแก้มมากินแก้ม
กินอันนี้ไหม กินอันนี้กับอันนี้ไหม
กินแก้มกิน
น้องกันนะฮะดีนะ
น้องกิ่งแก้ว ชื่อเหมือน
ซิม
คนเชียงรายเลยชื่อเหมือนคนเหนือเลยคนน้องกิ่งแก้วอะบ้านเพื่อนผมชื่อกิ่งแก้วชื่อเยอะนะสมัยเรียนอ่ะ
อืมออกเปรี้ยวๆหน่อย อร่อยมากเลยเนี่ย มาแล้วเฟอร์กันมาป๊อก
เลยไว้กลางๆเลย
อันนี้มันข้าวปุ้น
ฮะ
อันนี้มันข้าวปุ้นเพิ่มหมดแล้ว
โอ้โดย
ไว้เอาไว้กลางเลยไปหุดน้ำ
เอากินด้วยกันกินด้วยกันเลยเรากินด้วยกันเรากินเลยเลย
นี่เอามากินน้ำร้อน
ไว้กลางๆเลย
เดี๋ยวเอา
หุดน้ำกัน
อันนี้เท่าไหร่นี่
ไปแล้ว
น่ากินเนาะแล้วที่นี่เชียงขวางครับ
ซำเหนือ
ทั้งเชียงขวางทั้งซำเหนือเขาจะมีพริก ที่เขาปลูกตามบนดอยนะครับ ที่นี่นิยมกินพริกเพราะว่าอากาศหนาว เนาะคิดว่านะอากาศหนาวเพราะ การกินพริกพวกนี้จะทำให้เราอบอุ่นขึ้น ฮูฮ่าฮูฮ่าอะไรเงี้ย
จำจำ
ลองดูสั่น
เดี๋ยวขอซ่อนอีกอันหนึ่งไงนี่ซ่อนปลั๊กนะนะ กินยังไงเนี่ย
จังหวะ
ตัวชิมเบิ้งกันตัวเนาะ
น้องก็บ่เคยกินแต่เคยเดียวกันเลย
หัวปลี ดูดู
โอ้เขาผสมกันนะนี่หวะ
ฮะ
ไม่แน่ใจ
ผสมกันนะนี่หวะ
ไม่เป็นทำเอง
รักแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ก็ผมอยากกินพริกแล้วผมก็อยากกิน หัวปลีสดเนาะ โอ้โหฮ้อนๆเลยไหม
เออน้องลองมือ
อืม
พริกยกอร่อยหอมมาก อร่อยมาก
เขามีอันนี้ให้เลย
พริกน้ำปลาเหรอ
นะตัวมาซิมึง
ที่ไหนไฟบ่ไฟกินก่อน ก็รสเป็นยัง
ใส่ได้เลย มันเหมือนผัดเปรี้ยวหวาน เพราะว่ามันมีสับปะรดด้วยเนี่ยลุงเด่น
ไม่เหมือนนะอร่อยคนละแบบ
เอาคล้าย
คล้ายๆอร่อยกว่า แต่ผัดเปรี้ยวหวานผมไม่ชอบเพราะว่ามันใส่ซอสมะเขือเทศใส่ ซอสพริกอะไรเข้าไปแล้วมันแบบ ผมไม่ค่อยชอบแต่ว่านี่มันแบบผัดเนื้อวัว แต่ว่าเป็นอีกสูตรแบบ ใส่ซอสเนื้อซอสเวียดนามซอสอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันใช้ได้ อร่อยเดี๋ยวชิมด้วยกันตัวเยย
เออซีมก็รสบ่เป็นอย่างมื้อนี้บ่เข้า
ที่เปิ้ลกันคือลุงเติ้ลแซ่บแบบ
นะ
เอาพริกใส่
อันนี้ก็หอมหอมโดยหอมมาก
ระวังนะตก
ตัวไหนหอม
นี่มันเป็นซุปเป็นคล้ายๆซุป
เลยนี่ม้วนเฝอ
มันเป็นคล้ายๆ
ซุปหางวัวแล้วนี่เป็นหางวัวด้วยนะ
เหมือนซุปเนื้อวัวเลย
ขอคนหนึ่ง
อืม
อ๋อตรงหางวัว ซุปเป็นหางวัวไปน้อง ซุปหางวัวครับ นี่มี ลูกชิ้นเนาะ นี่เป็น นี่เนื้อวัวก็ให้เน้นๆอย่างนี้เลย
โอ้
โอ้สดร้อนๆเนาะ
เอามาตัวมาซิมเบิงใส่ตัวซิมเบิงกัน
ลองเบิ่งซะนะ
มาลองเบิงแซ่บเลย
สีเมืองเด้อ คักอยู่
ไอ้หูดั้งสวัสดีครับเลย โอ้บวงไงดีเว้ย
แล้วบอกกินน้ำผึ้งเนาะกินอันนี้เนาะแซ่บอยู่
กินอะไรก่อน
กินอันนี้ไหมหอมขึ้นน้ำผึ้งนี่ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมคุยกับโตโต้นะ เนี่ยกอดเขียวเนี่ย ถ้าเป็นของเวียดนามอะแซ่บกว่าของเรา แล้วมันมีโรงงานผลิตที่ไม่เหมือนกัน อันนี้หอมแบบอันนี้เกรดดีกว่าที่กินที่อื่นมาเลย ลองกินแบบกินแบบน้ำผึ้งเลยอะ
อันนี้แซ่บกว่าที่เราไปกินที่นาแมว
ลองกินดู หอมกินไปแล้วกินแบบน้ำผึ้งขึ้นมา เป็นของเวียดนะ โรงงานมันอยู่
กินอะไรก็แซ่บกันไป
โรงงานมันอยู่ใกล้กัน โตโต้บอกว่ามันมีดาวแดงแดงคนละแบบเลยดิแต่ไปซื้อนั่นกอง
จัดจ้านเลยเนาะ
รสชาติดีกว่า
แต่ว่าเฝอนี่ก็รู้สึกว่าเขาออกจากนี่นี่ก็รู้สึกว่ามีความแซ่บก็มี อันนี้แซ่บอีหลี
อร่อยนะน่ะเหมือนซุปเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บ
ซุปหางวัวใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าน้ำซุปเนี่ยทำตูนหางวัว มันเป็นอะไรที่อร่อยมาก คนไทยชอบกินแบบซุปหางวัว
แซ่บอีหลี
แม่จริงเนี่ยเอาแค่อันนั้นเดียว
เดี๋ยวแล้วอันนี้กินยังไงอันนี้ เอาอันนี้ผสมมันบ่ แล้วเอานี่ใส่นี่เหรอ
แมน
มั่นใจเหรอ
เพราะเขามีผักเนาะ
แต่มันคือเป็นสองจานคือกันบ่เนาะ
แล้วตัวต้องเอานี่ราด เอาพริกนี่ราดจังหน่อยพริก
ลองโบราณก่อนได้บ่
ฮะ
ลองโบราณก่อนแล้วจึง
โบราณก็ได้
ราดน้ำหลัง
มาม่าเผ็ดป่ะ ถ้าราดไปมันจะคักพริกก็หอมมาก
พริกหลายเติบไป
ได้อยู่นะ
เออพริกแซ่บดี
บอกแล้วพี่เขาดองหอมดี เผ็ดแต่เผ็ดเด้อ
เผ็ด
อู้มากที่เขามีมะเขือเทศ
คักคักคัก
หัวปลี อ่านฝอย
มะเขือเทศ
ร้านนี้อร่อยอะ
แล้วก็ใช้ได้ ไปเลย
เลือกถึงห้าง
เดี๋ยวจะเอา ไปฝากพ่อเยมอนสักคนน้อยๆลูกน้อย
ซื้อถือว่าได้ฝากกับปิ้งเต็มเลย
ๆซื้อไหมก็ได้15,000
ฝากหน่อย
30 บาท
ฝากหน่อยเพิ่นสิบ่เครียดบ่
ฝากน้อยๆฝากหลายไปได้เดี๋ยวแกที่โต๊ะซาเล้ง พ่อเยมอนที่โต๊ะซาเล้ง อันคลิปนี้นี่พ่อเยมอนจะถามหาได้เนี่ยเมื่อไหร่สิกลับบ้านเนาะเมื่อไหร่มันสิกลับบ้าน สู้ซ่าดีเด้พ่อเยมอน
ตอนกับตอนเปื่อยลุงเด่น ตอนนี้น่ะตอนเปื่อย
เปื่อยบ่
โอ้ มื้อแรกที่ซำเหนือ อร่อยแซ่บถูกใจ
แซ่บเนาะ
เอาคุณแม่มากินด้วยกันกินข้าวเลย เข้มข้นนะเราขับรถวนกัน2-3 รอบที่แรกว่ามันนัดกันไปกินเฝอว่าจะไม่มีใครถ่ายคลิปเลย แต่ว่าพอมาชิมดูออกสไตล์
เบิ่งเนาะเพื่อแบบคนอยากมาเที่ยวตาม
เวียดนามเนี่ยแต่เบื้อง
แซ่บเนาะ
หางงัวไหม กินเลยเลยสดเลยนะสดหางงัว
เอาเลยเหรอ
สดเลย
ติดโด เส้นมานำ
เนี่ยตัวโยชิมนะแม่นหางงัวอีหลีว่าตัวคิดว่า
แมนแท้อยู่ว่ะล่ะ อ่อนอุ้มยุ่มเลย นุ่มนุ่ม
ที่ประเทศลาวนี่มีบ่ร้านซุปหางวัวมีไหมไม่มีเนาะแต่คนไทยเขาชอบกินซุปหางวัวนะ
แม่บอก
เนาะคนไทยแบบเชื้อคนไทยเขาเรียกว่าพี่น้อง อิสลาม มุสลิมอะไรเนี่ยเขาชอบทานอร่อย
แล้ว
นุ่มนี่ฮะ
อันอิสลามมุสลิมนี่เขาทานเนื้อวัวได้ปะ
ได้เขาไม่ทานหมู เขาทานเนื้อแต่เขาไม่ทานหมูทานแพะทานอะไรเนี่ย
ต้มเปื่อยดิฮะ เปื่อยเปื่อย
แล้วน้ำซุปเขาเลยอร่อยเลยตัวเนาะน้ำซุปตุ๋นของมันนี่แบบเข้มข้นมากเรามาถูกร้านมากเลยนะวันนี้นะ
แม่นแม่น
แนะนำหน่อยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยตัวเยอะ
อันนี้อยู่ สี่แยกไฟแดง
ทางไปตลาด
ทางไปตลาด
อ๋อ คุ้งบ่เนาะที่ยังไหน
อยู่ตรงกันข้ามก็อัน บริษัทการยาแท่งหัว
ก็ลองขับรถวนดูแล้วกันนะพี่น้อง แต่เวลานี่ก็เป็น
วนมากับโบไก่หรอก
คล้ายๆกับร้านนี้คล้ายๆกับภัตตาคารเหมือนกันนะ
เนาะ
เพราะ เป็นร้านประมาณภัตตาคารนะเพราะ
เรามากินเราใช่ไหม
เราหน่อย
เขามีกะปิให้ด้วย
ก็เป็นเฝอไง โอ้อันนี้แสบได้อันนี้ของพญามอนเด้อพี่น้องนี่ แสบคักอยู่ ก็กินกันไปเดี๋ยวจะให้เห็นบรรยากาศไปดูที่พักเราด้วยที่นี่ที่พักมาซำเหนือก็ไม่แพงมาก ที่พักคืนละ200มั้ง200 300เองอ่ะ Xin chào.
Xin chào 你好
你好 เฮ้ยหลังๆมาเริ่มหนีห่าง จะหนีห่างแล้วเด้อ หนีห่างว่าหนีห่างห่างแซ่บๆพี่น้องนี่แซ่บแพ้ถึงใจครับ ร้านนี้แล้วก็ดูร้านแบบสะอาดสะอาดร้านใหญ่แล้วก็แบบ
หนีไปเลย
ราคาก็ไม่แพงมาก
ตอบกลับได้ปะหนีไปเลย
เอาข้าวสารมานำเลยเด้อ แซ่บเด้อ
เส้นผัดเป็นเส้นข้าวปุ้นเลยเหรอ
เขาบอกว่าเฝอ
เส้นข้าวปุ้น
เมื่อกี้ตัวสั่งเฝอแต่ว่าเฝอหมดแต่เขาก็ไม่ถามว่าเอาเฝอไหมเขาก็
เอาข้าวปุ้นมา
เขาก็เอา เฝอเบิร์ดข้าวปุ้นเด้อ
แต่ว่าให้อภัยแซ่บอยู่
เออให้เอาให้บอก
แล้วก็ผู้สาวงาม
เอ้ยคือเราไปกินอยู่นาเมลเลยสร้างเฝอได้ข้าวปุ้น
อืม
เดียวเลย
เวียดนาม
เดี๋ยวจะให้น้องน้องอูติดต่อน้องพอให้หน่อยเพราะว่าอยากไปเที่ยวบ้านไทยแดงหรือถ้ามันน้องพอไม่ไปให้น้องน้องอูเนี่ยพาไปเที่ยว
หมู่บ้านไทยแดง
โซปั๊มโซอะไรนะโซเปาอ่ะเมื่อกี้
ซบเบา ซบเบานี่ก็เป็นเมืองนึงเลย
เป็นเมืองหนึ่งที่ติดกับเมืองแอด
เป็นคนไทยแดงหมดเนาะแถวนั้นเนาะ
ไทยแดงไทยดำ
ไทยแดงไทยดำ
เคยไปอยู่
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวจะเอาขับรถเราด้วยแหละนี่พี่น้อง ไปเที่ยวหาพี่น้องไทยแดง
แม่นแล้ว
ฟังชื่อน้องเขาก็รู้เลยว่า ก็ ชื่ออะไรนะคนลาวจะมีชื่อนี้ไหมชื่อเรียกน้องอะไรนะน้อง
กิ่งแก้ว
กิ่งแก้วคนลาวมีไหม
มี
มีนะ แต่ว่าคนบ้านผมมันชื่อกิ่งแก้วมีนะ สมัยรุ่นเป็นรุ่นพี่ผมมาสักหน่อยเนี่ยก็จะมีชื่อกิ่งแก้วเออ
บ้านลุงหลานมีหลายกิ่งแก้ว
มีบ่ ชื่อคนบ้านเราอ่ะกิ่งแก้วอ่ะ
แต่ว่าสมัยนี้คนเขาจะตั้งชื่อลูกบอกว่ามีแบบชื่อแบบบานๆอะเนาะส่วนใหญ่จะ ฝรั่งอินเตอร์นั่นนั่นนี่นะ
ท็อปคอน แมนยูอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเอาโอเคเรากินกันยาวๆพี่น้องนะแซ่บๆกันไปครับ แซ่บคือใจอยู่เดี๋ยวนี่หน่อยนึง
ไปฝากป้าเฒ่า
เอาไปฝากคนยังหน่อย
แป๊บวันนี้เราอิ่มแล้วกลับไปที่พัก
แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยพ่อจะหมอนครับพ่อจะหมอนเบอร์คลิปนี่มันอาจจะบ่เหลือหอดเด้ เพราะว่าซ้ำเหนือมันหนาวเด้ ซ้ำเหนือมันหนาวหนาวกับปึ๊ดหนาวกับปึ๊ด หายหนาวเลย
กินเลยร่างกายที่อุ่นเลยมั้ง
อุ่นเลยเหรอ อุ่นแซ่บๆเลย
ไปที่พักกันเลยเด้อบันนี้เด้อ
นี่บรรยากาศซ้ำเหนือเราดูบรรยากาศข้างหลังเงียบๆสงบสงบเป็นเมืองที่แบบอยู่ เงียบสงบน่าอยู่
อันนี้คือ
น่าค้นหาเนี่ย เอาลูกชายกลับบ้านคนนึงอ่ะขึ้นรถเลยเร็วขึ้นรถเด้อขึ้นรถ
กินรถจิ้ว
โน่โน่โน่ ขึ้นรถเร็ว โอ้เอานี่เลย
มาเอาไว้
เจ้าของห้างนั่นแหละ
ไปเอากลับห้อง
กลับมาถึงที่พักแล้วครับพี่น้อง
ชุดนอนเด่น
ชุดนอนคิตตี้ใช่ไหม ชุดนอนคิตตี้ใช่ไหมชุดโรงเรียนเนี่ย มาถึงที่พักเราติดริมน้ำไม่รู้ว่าน้ำอะไรครับพี่น้องเนี่ยรถจอดอยู่นี่นะบรรยากาศ มืดอึมครึมอึมครึมหน่อยแต่ข้างหลังนี่เป็นแม่น้ำนะครับแล้วก็ที่เราพักอยู่ ตัวย่อยเคย พามาพักที่นี่ ซึ่ง เมื่อก่อนอันนี้มาอันนี้พักโรงแรมนู้นแต่เรามาพักที่นี่ก็คือ ห้องแอร์คืนละ150,000ครับ แต่ห้องธรรมดา คืนละ100,000 บาทเอ้ย100,000 กีบ ก็จะเป็นเงินประมาณสัก200 บาทเองที่นี่นะครับแล้วก็ที่นี่ซำเหนือนี่หนาวนะ ถ้าหน้าหนาวก็คือเขาติดชายแดนเวียดนามนะเขาติดนี่แล้วซำเหนือนี่ก็คือ ในประเทศลาวเนี่ยน่ามันจะเป็นซำเหนือเนี่ยนะครับที่หนาวที่สุดที่อากาศเย็นที่สุดนะครับแล้วก็ที่พักไม่แพงก็คืนละ ถ้า150,000ก็ประมาณ300 บาทนะครับห้องแอร์แต่มาที่นี่ พัดลม ขายไม่ดีครับ ต้องฮีตเตอร์เท่านั้นที่จะใช้ได้ก็งงอยู่แต่ว่าถ้าใครได้ขับรถมาจะรู้เลยว่าโอ้โหขึ้นดอยมาประมาณยิ่งกว่าไปแม่ฮ่องสอน2 เท่าครับ นะ
อันนี้เธอไม่ อันนี้ยังไม่ได้เอาไป
เหลืออีกอย่างหนึ่งเหลืออีกอย่างหนึ่งอ่ะดาวแดง
อ้าวนี่ยังตกหรอ
เก็บดาวแดงไป ดาวแดง เพิ่งซื้อมา ปิดเก็บของแล้วก็ปิ
ดาวแดงดาวดำ
ดไฟให้ด้วยนะเดี๋ยวแบตหมดแบตเตอรี่พรุ่งนี้แบตเตอรี่เราหมดนี่จบข่าวเลยนะ ตอนนี้รถโรงเรียนวิ่งมาได้ 1,400 กว่ากิโลแล้วครับพี่น้องเกือบพัน
ลุงเด่นไม่เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนข้างบนเหรอ เอาไว้พรุ่งนี้
เอาเสื้อที่ในถุงที่เสื้อที่อยู่ในถุงเนอะที่เทาสีอะไรเนี่ย
นี่เหรอ
เออนั่นเอาไปเลยเอาเลยนะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ก็ ตอนนี้รถวิ่งมา 1,400 เท่าไหร่เนาะ 1,416 20กว่าโลนะครับพี่น้อง มาจากเชียงรายนะกดออกจากบ้านร่องหวายมาก็กดปึ๊บนะออกจาก บ้านร่องหวายมาก็กดมาเลย ตอนนี้ 1,400 กว่ากิโลก็ ถ้ากลับเลยเนี่ยตอนนี้ก็ ไม่ไปเที่ยวไหนต่อนะ 1,500 กว่ากิโลเอ้ย 3,000 โลครับ แต่ว่าถ้าผมไปลาวใต้ต่อ ผมว่าเหยียบ 5,000 โลถึงบ้านครับ นะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาบ่อยเนาะทริปนี้ก็เป็น EP แรกเลยครับ EP ที่2นะรถพี่ดำเนี่ยมาเที่ยวเพราะว่า EP 1ก็ ไปแค่บ่อแก้วห่างกันแค่100 โลนะครับแล้วปกติก็จอดอยู่บ้านสนิทแต่ผมก็ maintenance เช็คระบบอะไรเขาดีมากขี่มาที่นี่ช่วงล่างอะไรก็ดีครับน้ำมันก็ประหยัดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะ ลุยกันต่อนะ Family ตะลุยลาวใต้กินอยู่กันไปยาวๆ ของพร้อมหรือยังเธอ
พร้อมแล้ว
โอ้เอามาหน่อยเอามาหน่อย
เอ้ยอันนี้เหรอ
ถือให้หน่อยสิ เผื่อนอนสบาย ปิดไฟหน่อยนะ เดี๋ยวแบตเตอรี่หมด มีมือว่างอันนึงไหม
เนี่ยให้ยัง
เปิดกดรีโมทล็อกนะ เพราะว่าพี่ไม่มีมือพี่มือหนึ่งพี่ถือไฟอยู่ ไป
เล่นในล็อกคือปิดนะ
เมื่อกี้เปิดเนี่ย เออเนี่ยเสียงจึกกับเสียงพึกคนละอย่างกัน ไปนี่ เรามาดูที่พักเรา เมื่อกี้ตอนขับรถมา ถ้าดูในช่องลุงเด่นนะพี่น้อง เจอเต่าครับคุณเจอยู่ตรงนี้เธอ จ้าขอบใจเด้อ ซื้อ72ออกอย่าง70บ่
ซื้อ67ซื้อ67เอา66
อ๋อซื้อ67ออก66โอ้
ซื้อ67มานะ
โดย เออโดย <laughs> เกือบเลยเนาะเห็นขับรถมาพ่อเตาอะนะ โดย ไปพักกันเด้อ นะ เป็นบ้านที่ซำเหนือครับ ซื้อชั้นอะไรนะเธอ21 2/1ที่พักคืนละแสน แต่ว่าซื้อหวยไปสองคนกับไพ่
ชั้นไหนกัน
21
21
เออนี่สอง อ๋อเนี่ยตัวจะบอกว่าโรงเรียนห้องวิวสวยมากเลยมานั่งชั้นข้างบนเนี่ย โอ้โห สวยจริงอ่ะ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน เธอมีมือว่างไหม นี่ เห็นรถเราด้วย เนี่ย แล้วก็ มีแม่น้ำอยู่ ใครอยากไปตลาดให้ตื่นตี 3ครับ ที่นี่เขาเอาไปทำงานกันเช้า คนที่นี่ขยันกันเขา
เปิดอะไรเนี่ย
เออ
เปิดอะไร
เบเกอร์ ไปซื้อไฟแล้วทีนี้ โอ้ โอ้
เนี่ย
ดู
ตัวออกมา
ตัวออกมา โอเค นอนสบายสบาย ระบบ ไฟ โอเค
เออมองได้ดี มาสูง
ดู นะก็ มาถึงซำเหนือแล้วพี่น้องก็ มื้ออาหารมื้อแรกที่ซำเหนือถูกปากด้วยอาหารร้านนี้แบบเหลามากครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ผมไปกินร้านนี้มาถือว่า โอเคนะครับ ข้างบนนี่ตัวโยบอกว่าเออโรงเรียนตรงนี้นั่งสบายนั่งดึนั่งคุยกันได้ทำงานได้ เอาโต๊ะคงโต๊ะคอมมา ก็ไม่แพงด้วย work ครับที่นี่ รถเราจอดอยู่นู่น ดำคุมมุมเลยพี่น้อง อ่ะก็น่าจะขอตัวไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวตัดต่อคลิปแล้วก็พักผ่อนกัน ผมขับรถมาตั้งแต่ กี่โมงเนี่ย7-8 โมง <laughs> จนมาถึงนี่มืดตึ๊ดๆละก็ขอตัวพักผ่อน เดี๋ยวตัดคลิปเสร็จก็จะนอนละ ไปแล้วนะผู้จัดการส่วนตัวเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ รอติดตามครับกำลังเข้มข้นครับ ครัว Family
Family ตะลุยลาวค่ะ
Family ตะลุยลาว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 
อย่าขยาว นิ่งๆไปแล้วนะคะ FC ขอบคุณ
สบายดีสบายดี
บ๊ายบาย